มื้อนี้มาไกลถึงบางปูสมุทรปราการชื่อร้านเครปกล้วยบางปู
การ
จอดรถด้านนอกเดินตรงเข้ามาก็จะเจอกับร้านกาแฟก่อนเป็นอันดับแรก มองไปทางไหนก็จะเจอแต่ภาชนะเครื่องปั้นเซรามิกเต็มไปหมด มุมถ่ายรูปนี่ไม่ต้องพูดถึง เดินมาอีกหน่อยก็จะถึงจุดจำหน่ายเครปกล้วย ซึ่งเขาก็มีบราวนี่แล้วก็เค้กกล้วยหอมให้เลือกด้วย หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยลองสั่งมาชิมทั้งสามอย่าง บริการรวดเร็วทันใจยืนรอแป๊บเดียวก็ได้มาครบแบบนี้ คอนเซปต์ของคาเฟ่และร้านอาหารในนี้จะออกแนวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เขาเลือกใช้เป็นแก้วและถุงกระดาษถาดที่ใช้ใส่เครปกล้วยก็ทำจากเซรามิก แต่กินแล้วไม่ต้องคืนทางร้านเพราะเขาคิดเงินไปเรียบร้อยแล้วเนื้อนิ่มครีมหวานมันกำลังดี
เคฟ
ส่วนกล้วยด้านในก็จะเย็นๆหน่อย บราวนี่กับเค้กกล้วยหอมชิ้นใหญ่ๆนี่ก็อร่อยกินเพลิน ลองชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วเข้าไปต่อที่ครัวสายลมด้านใน เป็นที่นั่งริมทะเลเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใช้มือถือสแกนสั่งอาหารได้เลยไม่ต้องรอพนักงาน แล้วความเจ๋งก็คือแต่ละเมนูสามารถดูได้ด้วยว่าจะพร้อมเสิร์ฟได้เมื่อไหร่ ระหว่างรอก็เลยเดินไปสั่งกาแฟที่คาเฟ่จุดที่อยู่ใกล้ๆอีกคนละแก้ว แล้วอาหารเขาก็มาเร็วตรงเวลามากๆ ที่สั่งก็จะมีต้มยำปลากระพงสายลมหอยแครงลวกแล้วก็ปูนิ่มทอดกรอบยำมะม่วง ปูนิ่มที่นี่เขาเนื้อเยอะกว่าที่อื่นที่เคยกิน จานสุดท้ายที่สั่งมาเพิ่มคือหมึกไข่ย่าง ปลาหมึกสดๆไซส์กำลังดีไข่แน่นเต็มไปทั้งตัว สรุปโดยรวมคือไม่ผิดหวังทั้งของคาวของหวานและกาแฟ